เช็คด่วนนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับจนถึงวันที่ หก ธันวาคมเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยดาวอังคารเป็นเกษตราธิบดีโคจรเข้าสู่ในลัคนาราศีพิจิกเรามาเช็คดวงกันว่าดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเรามาฟังกันนะครับดาวอังคารเนี่ยจะส่งผลในเรื่องเกี่ยวกับพลังแห่งการลงมือทำนะครับความขยันขันแข็งนะครับจะนำตัวเราไปสู่ผลสำเร็จได้ดีนะครับคนที่เกิดในทุก สิบสอง ลัคนาราศีในช่วงตั้งแต่ ยี่สิบหก ตุลาคมจนถึง หก ธันวาคมเนี่ยมีเรื่องโอกาสต่างๆนะครับที่ทำให้เราต้องสู้ต้องเป็นแรงผลักดันให้เราหรือมีเป้าหมายใหม่ๆให้วิ่งสู่ตัวตนของเรานะครับเมื่อเรารู้ความดีของมันว่ามันเป็นดาวส่งเสริมในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นใจแล้วก็ดาวส่งเสริมเกี่ยวกับการลงมือทำแล้วเกิดผลประโยชน์ที่ดีที่สุดนะครับดังนั้นในช่วงโอกาสนี้เราควรจะหาไขว่คว้าไว้นะครับตั้งแต่ ยี่สิบหก ตุลาจนถึง หก ธันวาดาวอังคารนี้เป็นตัวแทนแห่งความขยันนะครับดังนั้นในช่วงที่ดาวอังคารส่งผลมาเนี่ยห้ามขี้เกียจเด็ดขาดนะครับในช่วงตั้งแต่ ยี่สิบหก ตุลาคมจนถึง หก ธันวาคมนี้นะครับเป็นช่วงโอกาสดีของท่านทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีดังนั้นเมื่อเช็คดวงแล้วเนี่ยดาวอังคารเป็นเกษตราธิบดีช่วงนี้ลงมือทำเห็นผลแน่นอนครับในการที่เราต่อสู้ธุรกิจการเงินการค้าการเรียนต่างๆนะครับในช่วงนี้นะครับที่ดาวโคจรเป็นตำแหน่งดีนะครับและอยากให้ทุกท่านลองเช็คดวงลัคนาราศีดูนะครับว่าตัวของท่านเองเนี่ยวันเดือนปีและเวลาเกิดของท่านรวมกันแล้วเนี่ยตัวท่านเองเกิดในลัคนาราศีอะไรนะครับอยากให้ลองไปเช็คนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนไขว่คว้าโอกาสตรงจุดนี้ไว้ให้ดีนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามคลิปต่อๆไปอยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์มานะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ